วันนี้นำเสนอเมนูแกงถั่วม้าค่ะ หรือถั่ว Horse gram นะคะ ก็ขั้นตอนแรกนำถั่วม้าไปคั่วค่ะ ไปคั่วให้สุกเลย จากนั้นก็ใส่เครื่องเทศลงไปค่ะ ก็จะมีลูกผักชี เม็ดยี่หร่า ใบเคอรี่ลิฟ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ นำไปคั่วให้สุกค่ะ ไฟเบาๆนะคะ สังเกตว่าสุกหรือไม่ก็ใบเคอรี่ลิฟเขาจะมี เขาจะแห้งกรอบนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็นำไปปั่นนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ปั่นให้ละเอียดค่ะ ก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ปั่นอีกรอบค่ะ จะได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ นำไปปั่นค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เนาะ ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งละเอียดมาก ร่างกายจะยิ่งดูดซึม นำไปใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะ อืม อนุภาคเล็กๆเนี่ย ดูดซึมได้ดี ลำไส้ดูดซึมได้ดีเนาะ จากนั้นก็จะเตรียมทำแกงแล้วนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันมัสตาร์ด เม็ดมัสตาร์ดค่ะ ผัดให้เม็ดมัสตาร์ดสุกค่ะ ใส่หัวหอมค่ะ รอบนี้นุ่นใส่หัวหอมไทยบ้านเรานะคะ มีหัวหอมแบบไหนก็ใช้แบบนั้นละค่ะ ถ้าไม่หอมไทยก็หอมแขก <laughs> สองอย่างนี้นะคะ สลับสลับกัน เจียวหัวหอมให้สุกค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ผัดให้หัวหอมสุกไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องสุกถึงขั้นต้องเป็นสีเทานะคะ ใส่เคอรี่ลีฟค่ะ ใส่ขิง มีคนถามว่าขิงคืออะไร ขิงก็คือทำมาจากยางไม้ช่วยลดอาการท้องอืดช่วยย่อยค่ะ กินอาหารซาคารีจะมีขิงทุกๆเมนูจะไม่มีปัญหาเรื่องท้องอืดเลยนะคะ มะเขือเทศค่ะ เจียวมะเขือเทศให้สุกนุ่มค่ะ สุกนุ่มเลยนะคะ มะเขือเทศออกฤทธิ์ได้ดีกับน้ำมันเนาะ ดูดซึมได้ดีกับน้ำมันทุกอย่างใดๆนะคะ ดูดซึมได้ดีกับน้ำมัน ใส่เกลือลงไป แต่ต้องเป็นน้ำมันที่ดีนะคะ <laughs> เป็นน้ำมันที่มีประโยชน์เนาะ ตอนนี้น้ำมันที่ดีก็คือน้ำมันมัสตาร์ดนะคะ คือดีมาก ผัดให้มะเขือเทศสุกค่ะ ก็จะสุกนิ่มประมาณนี้นะคะ ผัดไปเรื่อยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็นำถั่วที่เราปั่นไว้ละเอียดแล้วมาใส่ค่ะ ปั่นละเอียดมาก มะขามเปียกค่ะ เมนูนี้ได้ได้แต่สารอาหารดีๆเลยนะคะ มะขามเปียกนี่คือสุดยอดเลยนะคะ ช่วยจัดการลำไส้ได้ดีมากนะคะ มะขามเปียก <laughs> เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เมนูนี้ไม่ข้นนะคะ จะเน้นแบบซดน้ำค่ะ อืมเราก็ปิดฝาให้สุกเดือดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ ไฟพอดีปานกลางนะคะ ก็ตุ๋นไป เติมผักชีสดค่ะ เป็นอันเสร็จขั้นตอนแล้วนะคะ อืม พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะเป็นอิดลีก็ได้นะคะ นุ่นอยากจะบอกว่าเมนูนี้คือ superfood มากๆเลยค่ะ ถั่ว Horse gram เป็นถั่วที่แบบช่วยบำรุงเลือดได้ดีมากเลย นอกจากจะได้โปรตีนแคลเซียมแล้วยังช่วยในเรื่องของฮีโมโกลบินนะคะ ทำให้เลือดเรากลมสวย และที่สำคัญคือมันย่อยง่ายแล้วก็ดูดซึมได้ดี เพราะเรานำไปปั่นละเอียด